สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมพามาทำข้าวหมูแดงอร่อยๆทานกัน กับ EP ที่ 1 สูตรและวิธีหมักหมูแดง ที่จะหมักหมูแดงกันนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลทราย100 กรัมนะครับ เต้าเจี้ยวบด2ช้อนโต๊ะครับ ซอสแดง2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ยี้แดง1ก้อนนะฮะ หรือประมาณครึ่งก้อนก็ได้นะครับถ้า ก้อนใหญ่นะครับนี่นะฮะแล้วก็เป็นผงพะโล้1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชา แล้วก็จะเป็นไข่ไก่1ฟอง แล้วส่วนเครื่องเทศนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้นะก็จะเป็นขิงสับหอมแดงสับรากผักชีสับแล้วก็ กระเทียมสับนะฮะวันนี้สับมาเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ สีผสมอาหารสีส้มแดงนะฮะน้ำตาลทรายนะครับลงไปเลยนะครับ เต้าเจี้ยวบดนะครับ ซอสแดงนะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ เต้าหู้ยี้แดงครึ่งก้อนถึง1ก้อนนะครับ ผงพะโล้1ช้อนชาครับ ผงชูรส1ช้อนชาเช่นกันครับ เกลือครับ1ช้อนชาลงไปท่านผู้ชม ละลายให้รสชาติเข้ากันนะครับ พอรสชาติเริ่มละลายนะฮะ เราก็มาลงเป็นไข่นะฮะ ลงไปครับ บีเลยครับ เราก็มาเติมเป็นสีส้มแดงนี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวสีจะจัดเกินไปนะครับ ฝากลองเอาไปทำทานกันนะครับ หรือทำขายก็ได้นะครับ สูตรนี้อร่อยชัวร์ครับแล้วก็มาลงเป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีลงไปครับ ใส่เยอะได้นะครับ เครื่องเทศไม่เป็นไรครับ นะครับ มาแล้วลงหมูเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะตอนที่เราหมักไว้ แล้วไปย่างนี่นะครับ เราจะหมักหมูแดงของเรานะอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงนะฮะ